เหตุกระบะสองคันมาชนกันตั้มแต่โชคดีไม่มีคนเก็บ
โอ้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 ย
เป็นบรรทุกใช่ไหม
โอ้ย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 
ยูเทิร์นแล้วคุณดูนะ
โอ้ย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 ไม่ใช่ใช่ไหมโอ้นู่นไง
นั่นไง
โอ้
บรรทุกอะยูเทิร์นแต่กระบะสองคันอะตั้มชนกัน เขาบอกไม่มีคนเจ็บอ่ะแต่ชนหน้าประสานหน้ากันเลยนะ ไม่มีคนเจ็บจริงใช่ไหมอาจจะเจ็บเล็กน้อยอะนะคะ ต้นเหตุเกิดจาก ยูเทิร์นเนี่ยแหละค่ะ เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้เลยเส้นสระบุรีหล่มสักนะคะจุดกลับรถตำบลซับสมอทอดเลยค่ะบึงสัมพันธ์เพชรบูรณ์ต้องระวังด้วยนะจุดนี้กระบะคันดำนะทะเบียนบว1616เพชรบูรณ์สภาพรถด้านหน้าพังมีชวันพัฒน์ประภาชัยมงคลอายุ42เป็นคนขับก็ลงจากรถยืนดูเหตุการณ์ใกล้กับรถตัวเองเลยอีกคันก็ทะเบียนบว3247เพชรบูรณ์เหมือนกันสภาพด้านข้างพังเพราะว่าโดนชนด้านข้างจอดอยู่ริมเกาะกลางถนนนี่แหละค่ะก็เลยถามคนขับคนแรกชวันพัฒน์ยังไงเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับกระบะนิสสันมาจากบึงสามพันมุ่งหน้ากลับบ้านคู่กรณีขับรถจากสี่แยกราหุลค่ะเพื่อจะมายูเทิร์นเหมือนกันคือเอาจริงๆมันก็มีรถที่บังสายตาอยู่ก็คือบรรทุกใช่ไหม
ครับ
มองไม่เห็นกันและกันเบรกไม่ทันก็ชนกันตั้ม โอเคไม่มีคนเจ็บนะเพราะคนขับทั้งคู่ลงมาให้การได้นะคะระวังด้วยจุดยูเทิร์นข้ามแยกอะไรแบบนี้
ครับผมส่วนแยกต่อไปเป็นแยกวัดใจ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8